สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าทุกท่านครับ โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด วันนี้จะพามาดูนะครับ รุ่น Fortuner สองจุดสี่ Leader G นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการแปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย เหมือนตัวล้านเก้านะครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อในราคาไม่ข้ามหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ ก็ประหยัดได้ สี่ห้าแสนเลยครับ ตัวนี้สามารถแต่งเป็นตัวท็อปได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะมีของแต่งชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวปักพาไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากคันแรกครับ คันนี้นะครับเราก็มีทำการติดตั้งนะครับ กระจังหน้า GR Sport นะครับ เบ้าไฟตัดหมอกสีดำนี่ครับ ช่องลมข้างล่างเป็นสีดำพร้อมกับโลโก้นะครับ โลโก้เราก็เป็นแบบโลโก้แก้วนะครับผม ตัวนี้จะยังไม่ได้เปลี่ยนไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟเดิมติดรถมานะครับสำหรับรุ่น V สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีกล้องมองรอบคันประตูท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ครับ ยังเป็นหลังคาขาวอยู่นะครับสำหรับที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นหลังคาดำนะครับ ทางศูนย์เราก็สามารถทำให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่นสีเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแค่แรปก็ได้ครับอ่าแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับ นี่ครับไฟหน้าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นไฟหน้าเดิมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟหน้าก้างปลาของ Legender จี อาร์ นะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับ พวกล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นติดรถมานะครับ ขอบ สิบแปด ครับ เป็นยางมิชลิน Privacy เอส ยู วี นะครับสำหรับล้อแม็กก็ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวท็อป จี อาร์ ทางศูนย์เราก็ทำการติดตั้งให้ได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ คันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ชุดแปลงท้าย จี อาร์ อะไหล่แท้นะครับ จะเป็นเขี้ยวสีเขี้ยวอย่างนี้ครับผม ถ้าติดรถมาจะไม่มีเขี้ยวนะครับ จะเป็นตัวธรรมดานี่ครับ ตัวนี้เป็นแรปสติกเกอร์หลังคาดำนะครับ ถ้าลูกค้าอยากทำสีก็สามารถเลือกเป็นทำสีที่ศูนย์ก็ได้ครับ ตัวนี้จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนให้เป็นหลังคาดำนี่ครับ เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ ติดตั้งที่ศูนย์บริการและเป็นช่างของทางศูนย์ติดตั้งให้นะครับผม ลูกค้าสบายใจได้ สามารถแจ้งเคลมประกันได้ทุกชิ้นนะครับ ที่ติดตั้ง นี่ครับผม ตัวนี้จะเป็นท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม ตัวนี้มี kick sensor นะครับ สามารถเตะปิดได้นะครับ กว้างขวางครับข้างหลังสามารถยกเบาะขึ้นได้ ข้างหน้าเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ครับ ประตูท้ายไฟฟ้าครับผม ตัวนี้ราคารถนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย สำหรับรุ่น V เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับรุ่นที่แต่งเสร็จแล้วรอส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถรอส่งมอบทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็แต่งเต็มครับผม นี่ครับ โลโก้แก้ว Fortuner อักษรสีดำ ไฟหน้าครับผม ก้างปลา สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ จากล้อเดิมเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ เบ้ามือเปิดประตูก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาครับผม นี่ครับ ออกได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นฟรีทั่วประเทศครับ สามารถจัดส่งมอบรถให้ได้ถึงที่บ้านเลย ตัวนี้ก็เป็น Leader V เหมือนกันครับ แต่งเป็นตัวท็อป จี อาร์ ย้ำนะครับ อะไหล่แท้ศูนย์ทุกชิ้น ลูกค้ามั่นใจได้ สามารถแจ้งเคลมได้ทุกชิ้นนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย